วันนี้เสนอเมนู ขาหมูคากิพี่น้องจ๋า ขาหมูคากิ เปื่อยๆพี่น้องทั้งขาเลย โอ้ย เปื่อยคักเปื่อยคัก เหมาะสำหรับคนไม่มีฟัน ต้มใส่มะระนำเลยพี่น้อง พวมฮ้อนๆเลย โรยด้วยหอม ผักชีโรยหน้า ผักเคียงกับบ่มีอย่างหลายดอกพี่น้อง นี่มีมะระ กระเทียม แล้วก็พริก พริกสด แล้วก็มีแจ่ว สาวย้อมักเฮ็ดแจ่วแบบนี้ สาวย้อบอกกินน้ำส้มนะ ก็เลย บีบมะนาวใส่ แจ่วแบบบ้านๆเท่านี้แหละ ทำไงดี กระเทียม หอม อืม อือหือ กินแบบนี้มันฟินดีพี่น้อง เข้ากับฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมากทุกอย่าง ตรงหนังๆมันนี่แซ่บ อืม คำนี้นะ คำนี้ คำนี้ ใส่พริกลงไป กระเทียม คำนี้ คำนี้พี่น้อง อือหือ